สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพลายอันดามันอีกตามเคยนะคะ วันนี้บรรยากาศช่วงบ่าย บรรยากาศช่วงบ่ายร้อนๆค่ะ ยืนกินหญ้าเนาะวันนี้ คุณยายคุณยายลักกี้ค่ะลักกี้ก็ได้กินอะไรโอ้ได้เถาวัลย์ เอาคุณทองเงินเอาทำอะไรนี่คุณทองเงิน ยายทองเงินทำอะไรคะ เอาขายกใหญ่เลยเนาะ ยังก็พี่ๆข้างบนร้อนเนาะร่มก็ขาดหมดแล้วค่ะข้างบน อุ๊ยกินกล้วย ยายลักกี้กินไม่สนใจใครเลยดูน้องอันดากินแบบสบายๆ พักขาด้วย วันนี้ได้หญ้า ลำกินหวาน มากอร่อยอันดาบอกอร่อยมากครับ ยายคันหางเหรอตีหางใหญ่เลย ไม่ต้องขอไปกินหญ้าไปอันดาไป
ล้างไม่เยอะเลย อะไรที่ ยาบาไม่มีเลย ยาบาไม่มีเลย เนี่ย หางว่า
เดี๋ยวไปแย่งหญ้าคุณยายแล้วค่ะ อันดาดูมันทำทำใส่ใหญ่เลยค่ะน้องอันดา มันก็เนาะ ถอยไปอย่างเดียวเนาะถอยไปเตะเลยค่ะ จอดก่อนละ รถย่างหัวอยู่ มาจอดก่อน เนาะอันนั้นก็พ่อควานเขาจะไปตัดหญ้า ก็มาอยู่กันหลายเชือกอันนี้แม่ชาชาเขาก็ เอาหญ้าไปให้ตัวเล็กเนาะเอานี่ไปให้น้องอันดา
เตรียมอาหารไว้ให้อันดาค่ะ
นี่อาหารอันดาตอนเย็นนะคะ
อาหารตอนเย็นนะคะต้องเตรียมไปให้เอาไว้ตอนกินตอนกลางคืน ต้องทำสวยๆอันดายังเป็นเด็กอยู่
ครับก่อนเร็ว ครับพ่อแม่ เอฟ ซี ก่อนเร็วอันดาเนาะวันนี้คลิปวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ